ผัดไทยวุ้นเส้นจากจังหวัดชัยนาทนะคะ ร้านคุณป้าลีนะไป กลิ่นหอมมากอ่ะ อร่อย นี่ก็คือแบบซันไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะทุกคน อร่อยมาก
และนี้นะคะเป็นบรรยากาศรอบๆของร้านนะคะทุกคน ดีมากนะคะแบบดีมากๆเลยค่ะแบบซันชอบนะคะมันได้ feel แบบดีมากๆเลยนะคะก็แบบซันถ่ายมาฝากนะคะร้านนะคะอยู่ถนนพหลโยธินนะคะเส้นชัยนาทตาคลีนะคะหรือว่าร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านลาบเป็ดชัยนาทค่ะ